ตถตา คือเป็นเช่นนั้น ตรงที่ว่าพระนิพพานนั้นเป็นของเที่ยง ทีนี้มาดูที่สังขาร ทั้งหลายทั้งปวงสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความเป็นตถตาของสังขารก็คือความที่มันไม่เที่ยง ขอให้ดูให้เห็นตถตาที่สังขาร ทั้งหลายโดยเฉพาะที่ประกอบกันอยู่เป็นตัวเราคือ ร่างกายจิตใจดินดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณทั้งหลายเหล่านี้ที่ประกอบกันอยู่เป็นตัวเรา มันก็มี ลักษณะตถตาคือความเป็นเช่นนั้น คือมันไม่เที่ยง แต่ถ้ามีปัญญามองเห็นธรรมะอันลึกซึ้ง คือพระนิพพานที่ตรงกันข้าม ก็จะมองเห็นได้ว่าพระนิพพาน เป็นของเที่ยง ทีนี้เราก็จะ พูดกันใน ขั้นแรกก็คือ ลักษณะ ของตถตา นี่เอง จะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือตถตาที่เป็นอสังขตะ คือไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุง แล้วก็ตถตาที่เป็นสังขาร คือมีเหตุปัจจัยปรุง การ เป็นตถตา ที่เป็นอสังขตะนี่มีอยู่ที่อสังขตธรรม คือสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงซึ่งชาวบ้าน ธรรมดาทั่วไปไม่รู้จักหรือไม่เข้าใจ ว่าที่จริงชาวบ้านทั่วไปก็ไม่รู้จักแม้แต่สังขาร คือสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุงก็ยังไม่รู้จัก แล้วจะไปรู้จักสิ่งที่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยปรุงกันได้อย่างไร เนี่ยมาขอร้องให้ชาวบ้านทั้งหลาย เริ่มสนใจรีบสนใจพยายามที่จะสนใจ ให้รู้จัก ไอ้สิ่งที่เรียกกันว่าอสังขตะ คือสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุง และสิ่งที่เรียกว่าสังขตะหรือสังขาร คือสิ่งที่มีเหตุมีปัจจัยปรุง ก็จะเข้าใจสิ่งทั้งปวงได้ หมดสิ้น เพราะว่าสิ่งทั้งปวงนั้นไม่มีอะไรนอกไปจากอสังขตะกับสังขตะ ถ้าสิ่งใดมีสิ่งอื่นปรุงแต่งให้เกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย และสิ่งนี้ก็เรียกว่าสังขตะหรือสังขาร พอศึกษาสักหน่อยก็จะเห็นว่าทุกสิ่งทั้งหลายทุกๆสิ่งที่มาปรากฏแก่เรา กระทบกระทั่งกับเราอยู่ตลอดเวลานี่มันเป็นพวกสังขารทั้งนั้น คือมันมีเหตุปัจจัยปรุงแล้วก็เกิดขึ้น อาศัยเนื่องกันปรุงแต่งกันเกิดผลขึ้นมาเป็นของที่ปรุงแต่งต่อไป ทั่วสากลจักรวาล นี่เป็นสังขารเป็นสังขตะ ที่มีสิ่งที่ตรงกันข้ามที่มันไม่ได้มีเหตุปัจจัยอะไรปรุงขึ้นมา นี่เข้าใจยาก พวกที่มีพระเจ้าเขาก็ยกเอาพระเจ้าเนี่ยเป็นสิ่ง นี่คือเป็นสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุง ถ้าเขาอธิบายพระเจ้าถูกพระเจ้าที่เป็นต้นตอของสิ่งทั้งปวงนั่นแหละคือสิ่งที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุง ในที่นี้ ที่เป็นหลักของพุทธบริษัท ก็คือ สิ่งที่เรียกกันว่าอสังขตะหรือนิพพาน หรือกฎ ของธรรมชาติ ที่เป็นกฎ ทั้งหมดทั้งสิ้น เช่นกฎเรื่องปฏิจจสมุปบาท กฎเรื่องไตรลักษณ์ กฎเรื่องอริยสัจ เป็นต้น ที่มันเป็นตัวกฎ มีอยู่อย่างตายตัว สิ่งที่เรียกว่ากฎนี่ไม่ต้องมีเหตุไม่ไม่ต้องมีปัจจัยปรุงมันเป็นกฎขึ้นมาได้ เช่นกฎที่ทำให้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ กฎของไตรลักษณ์นี่ ไอ้ความที่เป็นกฎนั่นมันไม่ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่มีเหตุปัจจัยปรุง ถ้ามันมีเหตุมีปัจจัยปรุงกฎนั่นก็ทนอยู่ไม่ได้ก็เปลี่ยนแปลงมันก็เลยหมด หมดความเป็นกฎหรือหมดความจริง นั่นสิ่งที่เรียกว่ากฎหรือสัจจะโดยแท้จริง แล้วก็ไม่มีอะไรปรุงแต่ง มันจึงคงอยู่ได้ในฐานะเป็นสัจจะหรือว่าเป็นกฎ ดังนั้นกฎเรื่อง ไตรลักษณ์ก็ดีกฎเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็ดีกฎเรื่องอริยสัจก็ดีมันคงตายตัวอยู่ตลอดเวลาไม่มีเปลี่ยนแปลง นี่เราเรียกว่า เป็นอสังขตะคือไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งแล้วก็ไม่เปลี่ยนแปลง ความที่เป็นอย่างนั้น ก็เรียกว่าตถตา หรือความเป็นอย่างนั้นของสิ่งหรือธรรมที่เป็นอสังขตะ นี่หมายความว่าไอ้สิ่งที่เป็นอสังขตะ ไม่มีปัจจัยปรุงแต่งคงที่ตายตัวนี่มันมีความเป็นเช่นนั้น ของมันอยู่ ในลักษณะหนึ่ง คือในในลักษณะที่เป็นอสังขตะ ความเป็นเช่นนั้น ก็เรียกว่าตถตา ตถาแปลว่าเช่นนั้นตาแปลว่าความตถตาแปลว่าความเป็นเช่นนั้น